พาไปดูกิจกรรมดีๆที่ทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเขาได้ร่วมมือกับไปรษณีย์ไทยนะครับเปิดจุดให้บริการส่งด่วนหรือว่าส่งสินค้าแบบ อี เอ็ม เอส นี่แหละ
ค่ะ
นะฮะ อี เอ็ม เอส Point ห้าสิบสอง แห่งก็ครอบคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับย้ำว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับรองรับการเติบโตของธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ค่ะ
นางสมจิตธีระชุติกุลนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานขายและปฏิบัติการลูกค้าสองและรักษาการแทนรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานขายและปฏิบัติการลูกค้าสามบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดหรือว่า NT และดรวราพรข้องเกี่ยวพันธ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการขับเคลื่อนองค์กรบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดได้ร่วมกันเป็นประธานเปิดจุดให้บริการรับฝากส่งของภายในประเทศนะครับหรือว่า อีเอ็ม
ค่ะ
เอส Point ภายในศูนย์บริการลูกค้า NT กลุ่มขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สิบหก จังหวัด ห้าสิบสอง ศูนย์บริการลูกค้าก็จัดขึ้นที่ห้องประชุมชั้น หก อาคารกลุ่มขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ
นางสมจิตธีระชุติกุลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานขายและปฏิบัติการลูกค้าสองเปิดเผยว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการคิกออฟนะครับความร่วมมือของสองหน่วยงานในการดำเนินธุรกิจนำพื้นที่ที่มีอยู่มาเสริมศักยภาพในการดำเนินธุรกิจให้แข็งแกร่งลดต้นทุนทางธุรกิจโดยได้มีการนำพื้นที่ของ NT เปิดจุดให้บริการรับฝากแล้วก็ส่งสินค้าส่งของภายในประเทศนะครับ
ค่ะ
ภายในศูนย์บริการลูกค้า NT เป็นการนำร่องนะฮะพื้นที่ในศูนย์บริการ NT ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีจุดแข็งในด้านการเข้าถึงง่ายและก็สะดวกมาใช้ประโยชน์ในธุรกิจรับฝากแล้วก็รับส่งสิ่งของภายในประเทศมีการเจริญเติบโตอย่างมากนะฮะในช่วงนี้
อืม
ก็เลยเป็นโอกาสดีนะครับที่ทาง NT แล้วก็บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเนี่ยจะได้สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจของลูกค้าให้เติบโตด้วยกันโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นให้มีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะส่วนทางด้านดรวราพร ข้องเกี่ยวพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการขับเคลื่อนองค์กรบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดก็กล่าวนะคะว่าพร้อมที่จะเดินหน้าปูพรมขยายเครือข่ายจุดให้บริการส่งด่วนทั่วไทยภายใต้บทบาทด้านการสื่อสารและขนส่งของชาติค่ะโดยตั้งเป้าว่าภายในปีนี้นะคะจะขยายจุดให้บริการส่งด่วน อี เอ็ม เอส Point ทั่วประเทศรวมกว่าหกร้อยแห่งซึ่งการขยายจุดให้บริการฝากส่งเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการทุกคนสามารถเข้าถึงการบริการส่งด่วนได้อย่างง่ายและก็สะดวกใกล้ที่ไหนก็สามารถแวะไปส่งไปรษณีย์ได้ก็ถือเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ใช้บริการอีกทางหนึ่งด้วยนะคะสำหรับการให้บริการ อี เอ็ม เอส Point ค่ะจะเป็นไปในรูปแบบของการ กล่องเหมาจ่ายคือใครที่อยากจะใช้ใครที่เป็นแม่ค้าขายออนไลน์นี่คือแนะนำเลยคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าไปใช้บริการที่นี่คือไม่ต้องชั่งน้ำหนักส่งได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลกรัมด้วยมาตรฐานบริการ อี เอ็ม เอส ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทซึ่งศูนย์บริการ NT นะคะมีความพร้อมทั้งในด้านของสถานที่ความสะดวกในการเป็นจุดให้บริการครบวงจรศูนย์บริการ NT พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีทั้งหมด ห้าสิบสอง แห่งรวม สิบหก จังหวัดก็ถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องที่ดีนะคะที่จะเป็นต้นแบบในการเป็นจุดให้บริการส่งด่วนแก่หน่วยงานผู้ประกอบการรายย่อยที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งกับไปรษณีย์ไทยในการเป็นจุด อี เอ็ม เอส Point ต่อไปนั่นเองนะ